คุณผู้ชมคะในทุกๆสมรภูมิการรบที่ผ่านมาในอดีตนะคะเราจะได้เห็นผู้กล้าหาญมากมายค่ะที่เสียสละปกป้องประเทศชาติเอาไว้ด้วยชีวิตไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นทหารหรือประชาชนอาสาก็ตามซึ่งเยาวชนรุ่นหลังจะขอจดจำวีรกรรมของพวกเขาตลอดไป ขอเชิญคุณผู้ชมติดตามรับชมสารคดีพิเศษเชิดชูวีรกรรมผู้กล้าหาญวันนี้เสนอตอนทหารพรานยุทธการพิชิตขุนส่าที่บ้านหินแตกจังหวัดเชียงราย
วันนี้มาพบกับอดีตทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมือง กับยุทธการพิชิตขุนส่าที่บ้านหินแตกจังหวัดเชียงรายกันครับ
ครับผมผมอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยครับประจำกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าศูนย์ชคห้าหนึ่งสามสมัยก่อนเรียกว่าชคห้าสามแล้วนะฮะค่ายปักธงชัยกองปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับยุทธการครั้งแรกของผมก็คือ ยุทธการวันหินแตกนะฮะภารกิจพวกผมก็คือ กวาดล้างขุนสาขับไล่ให้ออกจากผืนแผ่นดินไทย พวกพวกนี้อาหารการมากนะ วันนั้นเราไปรถเอ่อเป็นรถบัสนะฮะไปอำเภอแม่จันแล้วเราก็ไปอยู่ที่ห้วยไค้ก่อนอันดับแรกนะฮะไปตั้งฐานที่ไปด้วยกันก็มีฐานยิงไปด้วยกับผมฐานยิงจะมีปลสห้าเจ็ดปลสเจ็ดห้าแล้วก็ ปืนปืนกลหนักเขานะเราอยู่สักประมาณไม่อาจถึงอาทิตย์นะฮะตอนนั้นอากาศหนาวมากเลยนะฮะพอมันเป็นเดือนมกราคมเรามีคำสั่งให้เรา เคลื่อนย้ายไปยังบ้านหินแตก โดยรถ ดี เอ็ม ซี ของของของทหารนะ จาก จากแยกแม่แยกแม่จันไปเนี่ยไปถึงอีกก้อสามแยกเนี่ย รถโดนเผาเป็นตลอดระยะทางเลยฮะ ผมมองโอ้โหคุณคุณคุณสามีอำนาจมากมายขนาดนั้นเหรอ คุณสามีอิทธิพลขนาดนั้นเหรอมันจะเป็นช่องทางเดินเล็กๆเข้าไปเงี้ยแล้วจะเป็นร้านค้าเขาจะเจาะช่องเลยเจาะช่องแล้ว เอาบังเกอร์ถ้าใครเข้าไปก็เป็นจุดพื้นที่สังหารเลยอยู่สองฝั่งเขาจะยิงประสานกันอย่างเงี้ย ประสานกันถ้าเราเดินเข้าไปลาดตระเวนเข้าไปปุ๊บเขายิงประสานแต่ตรงตรงตรงจุดนี้ได้มีทหารพรานจากค่ายปักธงชัยก็คือหน่วยเซปเปอร์แล้วก็ หน่วยตชด แล้วก็ร่วมทหารหลัก เขาตีเขาตีระนาบหมดแล้วคือพวกขุนสาเนี่ย แตกออกในหมู่บ้านหินแตกแล้วโดยไปโดยแตกไปยังทางฝั่งเขตพม่าอยู่ในเขตไทยอยู่ในเขตพม่ามั่งหน่วยผมเนี่ย ตามไปกวาดล้าง ชุดที่เหลือ พวกที่อยู่ตามแนวชายแดนแต่เก็บแนวชายแดนเงี้ยพวกที่ไปซุกซ่อนตามหมู่บ้านที่ก้อเรียงมูเซอร์รีซองเนี่ย ให้ผมตามไปกวาดล้าง คือเราต้องจรยุทธ์ละทีนี้สิ่งที่เรานำติดตัวไปจรยุทธ์ก็คือไทยข้าวสาร กินได้เจ็ดวันแล้วก็ไปปะทะกันตอนเย็นช่วงนั้นเวลานั้นนะ ปะทะกันก็จะมืดแล้วแหละไอ้พวกนั้นก็เดินลงเขามาพวกผมก็จะหาที่พักเพราะมันเย็นแล้วจะเอกันพอดีเลยปะทะกันใหญ่เลยแล้วจับกุมได้คนหนึ่งเป็นเฉลยนะ แต่ถ้าเราจับกุมได้แล้วเราเราจะคือทหารไทยเป็นเป็นคนมีความเมตตานะไม่ใช่ทหารไทยไม่ใช่คนโหดร้ายนะถ้าจับเฉลยศึกได้ทหารไทยจะไม่จะไม่แตะต้องเขาจะให้เกียรติเขา แต่ถ้าคุณสู้ เราจัดการคุณแน่นอนนะครับแต่คุณยอมแพ้แล้วก็ มอบเกียรตินั้นให้ท่านเราจะไม่ทำร้ายคุณนะตอนนั้นไม่แน่ใจว่าไปกี่กองร้อยเก้าหรือสิบเอ็ดกองร้อยนะปราบอย่างหนักเลยครับขึ้นฮอไปฮอก็บินตอนเช้าเราไปถึงตอนนั้นประมาณตีสี่นะตีสี่ ก็ฮอบินมาลงเป็นสิบสิบลำเลยยี่สิบลำเลยรอรอเตรียมทหารขึ้นเพื่อปราบ ผมก็นั่งฮอไปพอเลยบ้านหินแตกไปสักพักพลปืนบอกโดดผมก็มองโอ้โหมันไม่สูงจังวะโดด <laughs> จากจากพื้นฮอไปข้างล่าง โดดว่ะ เขาพูดคำเดียวโดดแล้วเขาก็ผลักผมลงเลย ผมก็ลงไปเลยครับโอ้โหนี่เลยครับลงไป ตรงนั้นเป็นโคลนเลน ทีนี้จริงๆถ้าไม่ติดล็อกแสกเนี่ยไม่ติดเขาเรียกเป้หลังนะผมลงไปจมแล้วผมก็พยายามดันขึ้นแล้วลูกปืนมันก็ยิงปืนถูกที่โคนเฉียดหน้าเฉียดหลังเรานะมันยิงใส่เรานะ ผมพยายามตะกุยขึ้นมาให้ได้ตะกุยขึ้นมาให้ได้ครับคือจะหลบลูกปืนอ่ะเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ตั้งตัวเลยมันล่อเราซะแล้วผมก็ตะกุยตะกุยตะกุยได้ผมก็คือตอนนั้นเรายังไม่มองอะไรเราต้องหาที่หลบก่อนเพื่อจะต่อสู้กับเขาตอนนั้นฮอก็ยิงสนั่นหวั่นไหวเลยฮอกันชิปก็ปะทะกันนานเหมือนกันนะครับปะทะกันนานพอฮอบินผ่านเนี่ยมันจะเป็นหุบเขาสองข้างลงมามันจะเจาะรูมันจะยิงประสานกันเลยพอฮอวิ่งกลางมันจะยิงประสานฮอก็โดนไปหลายนัดเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เสียอาการยังบินได้อยู่ก็ยอมรับนักบินท่านเก่งมากเลย นักบินอันบินเฉียดเข้าไปทั้งอัด ตายคารูพวกมันอะไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันนะ ถ้าต่อสู้เพื่อประชาชนต่อสู้เพื่อแผ่นดิน ปกป้องซึ่งศาสนาพระมหากษัตริย์ ปกป้องคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ผมตายผมก็ไม่กลัว ขอให้ผมรักษาแผ่นดินไทยไว้ จะมายึดแม้หนึ่งตารางนี้เดี๋ยวผมก็ไม่ยอมนี่ในความคิดของผมนะความคิดผมแต่ว่าทหารคนอื่นที่ร่วมรบกันก็คงจะคิดแบบผมนั่นนะ เขารบด้วยจิตใจห้าวหาญจริงๆ